เปิ้ลและครอบครัวเลือกผลิตภัณฑ์ GROHE สำหรับบ้านหลังใหม่ของเราค่ะ ทำการบ้านในเว็บไซต์แล้ว วันนี้ครอบครัวสเปนเซอร์มาครบทีม มาบุกที่ GROHE เพื่อจะได้สัมผัสของจริง ได้เห็นสีจริง ชมนวัตกรรมใหม่และความพรีเมียมกันค่ะ
สวัสดีค่ะคุณเปิ้ล Good afternoon ค่ะคุณเจ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ยินดีต้อนรับค่ะ
เพราะเห็นเห็นเขาเห็นคุณพ่อคุณแม่เนี่ยทำ research อยู่ใน
ค่ะ
ท่องอินเทอร์เน็ตมาพักหนึ่งแล้ว ก็เลยบอกว่าเนี่ยวันนี้อยากจะมาให้เลือกเองใช่ไหมครับ
ค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็น Exclusive Showroom ของทาง GROHE นะคะ ทาง GROHE ก็จะเลือกสินค้าที่เป็น Premium Range นะคะ แล้วก็เป็นสินค้านวัตกรรม หรือว่าสินค้าใหม่ๆ มา display ที่นี่นะคะ แบรนด์ของเรานะคะ แล้วก็สินค้าของ GROHE เนี่ยเราจะถูกพัฒนาภายใต้ core value สี่ อย่างด้วยกัน เป็นแบรนด์จากเยอรมันเนี่ยคุณภาพเนี่ยต้องเป็นอันดับหนึ่งอยู่แล้ว ในเรื่องเทคโนโลยีเราก็จะมีสินค้าที่เป็นนวัตกรรมใหม่ๆ ออกสู่ตลาดอยู่สม่ำเสมอ แล้วก็ในเรื่องดีไซน์เราก็ให้ความสำคัญไม่ยิ่งหย่อนกว่ากัน และส่วนสุดท้ายที่เราให้ความสำคัญก็คือเรื่อง sustainability การเติบโตการพัฒนาอย่างยั่งยืน ค่ะโซนนี้นะคะก็จะเป็นซีรีส์ของ Artrio แล้วก็ matching เข้ากับเซตของ Shower ที่เป็นระบบ Conceal นะคะ เทคโนโลยีของเรานะคะ อย่างที่น้องแจ็คดูเลยก็คือเป็น
อืม
เราเรียกว่า Smart Control นะคะ ก็มัน control ง่ายๆ Smart Smart ก็คือกดปุ่ม
โอเคครับครับ
กดปุ่มเพื่อเปิดน้ำนะคะ
อืม
แล้วก็กดปุ่มเพื่อปิดน้ำแล้วก็เลือกใช้งานได้ง่าย
อื ม
อย่างอันนี้เป็นตัวไหนครับ เป็น hand shower ตรงนี้ก็จะเป็นสำหรับ head shower นะคะ
อืม
และตรงนี้ก็จะเป็นตัวระบบ thermostat นะคะ ก็คือเป็นระบบที่เราควบคุมอุณหภูมิน้ำให้คงที่ตลอดการอาบน้ำ เพราะฉะนั้นก็จะไม่อันตรายกับเด็กหรือผู้สูงวัย
กดถึงไหมอ่ะ
เออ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 
โหจะลดไม่โค่นใช่ไหมคะ
ได้ค่ะ ได้ค่ะ
อ๋อ
สงสารโชว์รูมสงสารโชว์รูมคุณโอ
ไม่เป็นไร
แต่เราสร้างแน่นๆหนามาก Well, this one is classic. อันนี้เหมือนที่บ้านยังที่อังกฤษเลยอ่ะ
อืม
เจ๊กมาดูนี่เลยลูกเร็ว เอามาแล้วเจ๊กเข้ามาเร็ว
ก็
แล้วยืนดีๆยืนดีๆยืนดีๆเออ
ตัวนี้นะคะเป็นสุขภัณฑ์อัตโนมัติเซนเซรีนานะคะ
อืม โอ้
พอเข้ามาระยะใช้งานนะคะ
ต้องเริ่มพูดใหม่
ก็จะเปิดอัตโนมัตินะ
ค่ะ
It's automatic, Jake.
คะ พอใช้งานเสร็จเดิน ออกไปสักพักหนึ่งก็จะปิด
No, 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 don't don't push it.
อัตโนมัติ
อื
Don't push it. Don't push it, Jake.
ม แล้วเราสามารถควบคุมได้จากโทรศัพท์มือถือด้วยนะ
ใช่ค่ะก็ดาวน์โหลดแอปพลิเคชันในมือถือ
อืม
อืม
นะคะ แล้วก็สามารถเซตเป็น user profile ส่วนตัว ทุกครั้งหลังจากฝาปิดอัตโนมัติแล้วเนี่ย
อืม
Plasma Cluster จะทำงาน Plasma Cluster เนี่ยจะเป็นการปล่อยประจุบวกกับลบ
อืม
แล้วก็ไปจับเชื้อโรคในอากาศ แล้วก็ฆ่าเชื้อโรคในอากาศ
เปิ้ลเป็นคนชอบอะไรที่ทันสมัยค่ะ ยิ่งนวัตกรรมใหม่ๆเนี่ย พยายามจะไม่พลาดเลย และถ้าบวกความสวยงามเข้าไปด้วยนะคะ รักเพิ่มเข้าไปอีก เป็นเหตุผลที่ทำให้ง่ายขึ้นในการตัดสินใจค่ะ และถ้าได้มาชมของจริง โอ้โห จบเลยค่ะ ปิดประเด็น เพราะฉะนั้นการมา GROHE ในวันนี้เนี่ย เปิ้ลเห็นรอยยิ้มของคนในครอบครัวทุกคน บอกได้เลยค่ะว่า ตอบโจทย์บ้านสเปนเซอร์ค่ะ
Has chosen this one ใจอยาก Why why this one ทำไมอันเนี้ยคะเจ๊ชอบเพราะสีหรือว่าเจ๊ชอบเพราะดีไซน์
เพราะมันดำเหรอ
ใจชอบอันไหนคะ
อันไหนคะ อันนี้ป่ะลูก ชอบอันนี้ป่ะคะ
ชอบสีอะไร
พยักหน้า
น้องเจคชอบสีนี้เหรอคะ อ๋อ ตรงนี้นะคะก็เป็น range สีของ GROHE นะคะ ก็เราจะมีสีให้เลือกหลากหลาย range ด้วยกันนะคะ อย่างสีที่น้องเจคชอบเนี่ยก็คือสี Hard Graphite แต่ถ้าเป็น blush เนี่ยก็จะเป็นสีแบบนี้ ก็จะให้อารมณ์ความรู้สึกที่แตกต่างกัน
อืม
เปิ้ลเป็นคนชอบอะไร modern หน่อยค่ะ แล้วก็เปิ้ลชอบอะไรเหลี่ยมเหมือนเจ เมื่อกี้ตอนลูกเลือกเนี่ยโหดีใจมากเลย
อืม
แต่ว่า selection ของที่นี่เนี่ยเปิ้ลว่ามีเยอะ เยอะพอสมควรเลยเมื่อกี้ดูแล้วก็โดยภาพรวมทั้งหมดเนี่ยสามารถเล่นได้กับหลายหลายรูปแบบหลายดีไซน์
อืม อืม นี่นะครับ ผมจะโดน this is the sales person ของ <laughs> ของแบรนด์มาแล้ว <laughs> ผมจะเราจะคุยกันแต่เขาตัดสินใจไปแล้ว
ไม่ ให้เขาดูให้เขาดูในเว็บแล้วเนี่ยต้องให้มาดูของจริงนะ เพราะว่าคือแต่ละคนเนี่ยก็จะมีสไตล์ต่างกัน
ค่ะใช่ค่ะ
อืม
ก็บอกเขาว่าก็มาลองมาจับดูมาดูของจริงดูว่าเออว่าแต่ความรู้สึกเป็นยังไงเนี่ยเขาจะคือเจเขาจะเป็นคนละเอียด
อืม แต่ที่จริงจะอยากใช้ฟังก์ชันอยากจะดูเรื่องดีไซน์กับฟังก์ชันว่าอ่ะอันไหนใช้ใช้ดีแล้วก็สีเข้ามาที่หลังอะแต่เปิ้ลอะเขา
สมัยนี้เขาไม่ได้แยกแล้วนะ ดีไซน์กับฟังก์ชันมาคู่กัน
ค่ะ
อืม
มาคู่กัน แล้วก็มีเทคโนโลยีเข้ามาด้วย
อืม
นี่คือสิ่งที่ฉันต้องการจะขายคุณนะคะ
ก็ก็คุณขายมาแล้วผมเดินเข้ามาแล้วและและที่จริงผมใช้ที่อังกฤษอยู่แล้ว
อันนี้จะเป็นรุ่นใหม่นะคะ GROHE Plus ที่เป็น Digital Temperature Display ก็เราจะเห็นเลยว่าตอนนี้เราใช้อุณหภูมิน้ำอยู่ที่เท่าไหร่ และก็สามารถปรับตรงนี้ก็จะเหมือนเปลี่ยนเป็น Eco Mode ได้ค่ะก็จะเป็นอีกหนึ่งนวัตกรรม อันนี้ก็จะเป็นใน range ของ Smart Control ที่คุณเปิ้ลเลือกไปนะคะ
Smart Control เหมือนกัน
ความพิเศษก็คือสามารถเปิดทุกฟังก์ชันพร้อมกันได้ อย่างเช่นถ้าเราต้องการ Rain Shower กับ Hand Shower พร้อมกันนะคะ แล้วก็ความพิเศษของตัวนี้ก็คือตัว
อืม
Rain Shower ที่จะมีเป็น Trio Massage ก็จะมีปุ่มตรงกลางที่เป็นโบโกมานวดศีรษะ แล้วก็ปุ่มสองปุ่มที่เป็นนวดไหล่นะคะ ก็ผ่อนคลายความเครียดได้
อืม
แล้วเราก็จะมีทีมนะคะที่จะสามารถดูแลแล้วก็ให้คำปรึกษาทั้งในมุมของ Product แล้วก็มุมของดีไซน์นะคะเดี๋ยวขอแนะนำน้องพลอยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
น้องพลอยก็
สวัสดีครับ
ค่ะ
จะเป็น Product Consultant นะคะที่จะช่วยดูแลนอกจากแนะนำเรื่องสินค้าแล้วก็จะแนะนำในมุมของดีไซน์ด้วย
แล้วอย่างนี้เราจะติดต่อกันยังไงอะคะคือ
จะเป็นสะดวกอีเมลหรือเป็นทางไลน์ก็ได้ค่ะได้
อ๋อโอเค ง่ายๆเลยเนาะชอบไหมคะชอบไหมคะ
นะคะ
ถ้าชอบยกมือขึ้น หนูสะอึกอยู่ค่ะ <laughs> หนูสะอึกอยู่ค่ะ
จบวันกับความประทับใจ และสนุกมาก ๆ ที่ได้เลือกผลิตภัณฑ์ของ GROHE ในวันนี้ค่ะ เห็นรอยยิ้มของทุกคนในครอบครัว ได้คุยกับ In-house Designer ของ GROHE ยิ่งทำให้มั่นใจเข้าไปใหญ่เลยว่า ห้องน้ำในจินตนาการของทุกคนเนี่ยจะออกมาสวยแน่นอน เรามาลุ้นใน อี พี หน้ากันนะคะว่า ผลงานที่เราจะได้คุยกันต่อไปเนี่ยจะออกมาเป็นยังไง